แบมไพลินประกาศแยกทางสามีทบทวนทุกอย่างมาดีแล้ว จากนี้ขอตั้งใจทำงานเลี้ยงลูก แบมไพลินเนี่ยก็เป็นนักร้องลูกทุ่งอีสานอินดี้ใช่ไหม ที่มีผลงานเพลงชื่อดังบอกต้องการเศษใจ และในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตัวของแบมไพลินมาลงประกวด Miss Grand Thailand ในจังหวัดระนองก็คว้ามงไปที่แต่ปรากฏว่าก่อนที่จะเข้ากองเนี่ยก็มีการประกาศถอนตัวนะครับเพราะว่าตั้งครรภ์แต่ปรากฏว่ามันไม่ราบรื่นอย่างนั้นนะฮะแฟนหนุ่มก็ มีภรรยาและลูกมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นปัญหาคาราคาซังใดๆ สุดท้ายแล้วแฟนหนุ่มของแบมไพลินเนี่ยก็เลือกที่จะอยู่กับแบมไพลินนะฮะ แต่ปรากฏว่านะฮะเมื่อไม่นานมานี้เองก็มีการโพสต์หลาย ๆ อย่างของแบมไพลินนะฮะที่รู้สึกว่า เอ๊ะ จะเป็นยังไง เขาจะเลิกกับแฟนเขาหรือเปล่า ล่าสุดนะฮะทุกคนก็คงเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องสงสัยอีกเลยนะฮะเพราะว่าแบมเนี่ยได้โพสต์ทาง Facebook ส่วนตัวว่าประกาศแยกทางกับสามีแล้ว หลังจากนี้คืนชีวิตให้กันและขอตั้งใจทำงานเลี้ยงลูกต่อไปนะฮะ รูปภาพนี้นะฮะกลับบ้านเรากับลูกรักก็เป็นรูปของน้องเอลิน แล้วก็คุณแบมไพลินนะก็เป็นเรื่องราวนะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายก็แล้วกันนะจ๊ะ